สวัสดีครับ วันนี้ก็มาลองจุด ตะเกียงเจ้าพายุ สไตล์ Huakanna นะครับ การจุดตะเกียงเจ้าพายุนั้นเราจำเป็นต้องเผาหลักให้ร้อนนะครับ เพื่อเวลาอัดลมเข้าไปแล้ว ความร้อนจะเปลี่ยนน้ำมันก๊าซให้ออกมาเป็นก๊าซนะครับ เรามาจุดคุณปู่บัตเตอร์ฟลายครับตัวนี้ ห้าร้อยแรงเทียน ค่อนข้างต้องใจเย็นนะครับ ต้องรอเวลาให้หลักร้อนเต็มที่ครับ สมัยหัดจุดใหม่ๆเนี่ยโอ้ ต้องบอกว่า ไฟท่วมนะครับ ต้องเติมแอลกอฮอล์เข้าไปก่อนนะครับจนกว่าความร้อนนะ จะได้ที่นะครับ ต้องให้หลักร้อนจริงๆครับ ในอดีตนี่ ถ้าเป็นตามชนบทนี่ก็ จุดตอนกลางคืนนะครับ ใช้ ช่วงเวลาที่เอาข้าวขึ้นกองนะครับ หรือกิจกรรมยามค่ำคืนต่างๆ เข้าไร่เข้าสวน ใช้งานได้อย่างดีครับ มันมีเสน่ห์บางอย่างครับ ทำให้ผมชอบมัน ยังต้องเติมแอลกอฮอล์เข้าไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไฟมันจะแรงกว่านี้นะครับ แต่ที่บ้านที่ผมมีก็คือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงโควิดนะครับ ซื้อติดไว้ เป็นตะเกียงน้ำมันก๊าซนะครับ หลักร้อนเต็มที่แล้วเราก็ ปิดวาล์วนะครับ อัดลมเข้าไปนะครับ อืมเนื่องจากเกวัดของผมนี่จะเสียผมจะใช้ พอเมื่อเอ่อ มันเริ่มตึงมือนะครับ จะอยู่ที่เจ็ดสิบถึงแปดสิบทีครับ พอเริ่มตึงมือเราก็จะ เปิดวาล์วนะครับ ก็นี่ครับ หลักร้อนเต็มที่ก็จะปิด ก็คือเมื่อเราปล่อยลมเข้าก็ ความร้อนจะเปลี่ยนน้ำมันก๊าซให้เป็นก๊าซ ก็จะสามารถปิดได้เลยครับ ยังต้องอัดลมเพิ่มเข้าไปก่อนนะครับ เราจะลองปิดไฟดูนะครับ ความสว่างสว่าง สว่างเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ บัตเตอร์ไฟ ห้าร้อยแรงครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ